ท่านชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าว บันเทิงแห่งประเทศไทย ท่านมานิตสมมาตร ประธานผู้อำนวยการจัดงาน คณะกรรมการจัดงาน ผู้สื่อข่าวและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานและเป็นประธานกับเปิดงานในพิธี มอบรางวัลมณีเมขลาครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ ซึ่งเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่สื่อมวลชน คนบันเทิง ศิลปินและดารานักร้องนักแสดง และเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตสร้างสรรค์ผลงานบันเทิงคุณภาพออกมาสู่สายตาประชาชน เพื่อความบันเทิงและความสุขของคนไทยต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดงานมอบรางวัลมณีเมขลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณค่ะท่านดรอมรมีมโนนะคะขอให้ท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะเพื่อทำการมอบรางวัลเกียรติยศให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลมณีเมขลาครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งเราจะมอบให้กับผู้ได้รับรางวัลทั้งประเภทสื่อเพลงยูทูบเบอร์บันเทิงศิลปินดารานะคะหลายท่านเลยที่ให้เกียรติมารับด้วยตัวท่านเองในวันนี้ด้วยนะคะรางวัลแรกนะคะจะเป็นรางวัลเกียรติยศมณีเมขลารางวัลผู้ทรงคุณค่าต่อละครไทยค่ะมีทั้งสิ้นสองรางวัลได้แก่ลำดับแรกค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณรองเค้ามูลคดีค่ะและขอเชิญผู้เชิญรางวัลนะคะคุณธัญวรรณละออัฐพงศ์ค่ะรางวัลผู้ทรงคุณค่าต่อละครไทยค่ะยินดีกับอารองเขามูลคดีด้วยนะคะขอเชิญผู้แทนรับรางวัลด้วยนะคะขออนุญาตไปที่ท่านที่สองเลยนะคะผู้รับรางวัล ท่านที่สองก็คือขออนุญาตประกาศชื่อนะคะ ถือว่าเป็นเกียรติกับผู้ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลนี้มีสองรางวัลอีกหนึ่งท่านก็คือคุณเจษฎาพรผลดีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ซึ่งติดภารกิจนะคะ น่าเสียดายวันนี้มาร่วมงานไม่ได้ แต่ว่าก็ได้เสียงปรบมือจากทุกท่านนะคะ และต่อไปเลยนะคะ รางวัลที่สามนะคะ รางวัลผู้ทรงคุณค่า อุตสาหกรรมดนตรีไทย ผู้ได้รับรางวัลค่ะ คุณธงชัยแม็กอินไตร์ค่ะ ผู้รับรางวัลแทนในวันนี้นะคะ คือคุณวรางคัตเตอร์ค่ะ ฝ่ายผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมองค์กรบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน ผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณธัญวรรณละออัธพงศ์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่เบิร์ดด้วยนะคะ กับรางวัลผู้ทรงคุณค่าอุตสาหกรรมดนตรีไทย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ รางวัลต่อไปนะคะ คือรางวัลผู้จัดละคร ผู้ทรงคุณค่าวงการบันเทิงค่ะ ผู้ได้รับรางวัลได้แก่ คุณพรพิมลมั่นฤทัยค่ะ ขอเชิญผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณเตชินพัฒน์ละออัธพงศ์ค่ะ คุณพรพิมลอยู่ไหมคะ ติดภารกิจนะคะ ขออนุญาตไปที่รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลดาราสมทบอาวุโสดีเด่นค่ะ ผู้รับรางวัลคือคุณสมชาติประชาไทยค่ะ เชิญผู้รับแทนนะคะ และผู้เชิญรางวัลคุณธัญญาวันละออัธพงศ์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับรางวัลดาราสมทบอาวุโสดีเด่น คุณสมชาติประชาไทย ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานในวงการบันเทิงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนบทบาทไหนนะคะ เราเห็นคุณค่าของท่าน แล้วก็มีการมอบรางวัลให้ในปีนี้นะคะ รางวัลต่อไปค่ะ รางวัลดาวร้ายอาวุโสค่ะ ผู้ได้รางวัลนี้คือคุณตั้มเชียงใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และผู้เชิญรางวัลคุณเตชินพัฒน์ละออัธพงศ์ค่ะ จากดาวร้าย ต่อไปนักบู๊เตรียมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอนักบู๊สาวสวยนะคะบนเวทีด้วย ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลนักบู๊ดีเด่นค่ะ มีสองรางวัลด้วยกันในปีนี้ ผู้รับรางวัลท่านแรกนะคะ คือคุณรังสิโรจน์พันเพ็งค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณธัญวรรณละออัธพงศ์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ มีนักบู๊ดีเด่นชายแล้วก็ต้องมีนักบู๊ดีเด่นหญิงนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณรังสิโรจน์พันเพ็งค่ะ และผู้ได้รางวัลลำดับที่สองนักบู๊ดีเด่นนะคะ ได้แก่ คุณเกษรินเอกทวัฒน์กุลค่ะ คุณนุ้ยค่ะ ผู้เชิญรางวัลคุณเตชินพัฒน์ละออัธพงศ์นะคะ ยินดีกับนุ้ยด้วยนะคะ ปกติจะเห็นในมาดสาวนักบู๊วันนี้มาแบบชุดราตรีสวยเลยนะคะ ติดตามผลงานของเธอได้นะคะ บอกเลยว่าค่ำคืนนี้จะยิ่งอลังการขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม คุณนุ้ยว่าสวยแล้ว เดี๋ยวผู้ที่รับรางวัลต่อไปนะคะ ซึ่งท่านดรอมรจะให้เกียรติมอบต่อนะคะ เป็นรางวัลกำกับศิลป์ดีเด่นค่ะ ผู้ได้รางวัลนี้นะคะก็คือละครเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ และผู้รับรางวัลนี้นะคะ
คุณเอกรังสิโรจน์นะ
สวยเป็นพิเศษค่ำคืนนี้เลยนะคะ
รับรางวัลครับ
คุณเอสุภชัยศรีวิจิตรค่ะ จะมาในชุดแบบไหนนะคะมาดูเลยนะคะ ผู้เชิญรางวัลคุณสุวัฒน์สวนดอกไม้ค่ะ วันนี้พี่เอให้เกียรติกับเวทีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าให้เกียรติอย่างไร กำกับศิลป์ดีเด่นนะคะ เรื่องแม่เบี้ยทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องกันที่รางวัล บทละครดีเด่นค่ะ เรื่องไหนคะ ละครที่ได้รางวัลนี้นะคะ คือละครเรื่อง แม่เบี้ยค่ะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เช่นเดียวกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอเชิญผู้เชิญรางวัลคุณโอโต้ภัทรมานพค่ะ และผู้ที่จะรับรางวัลนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะคุณเอสุภชัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่ป๋าหลองฮะป๋าหลองที่อ้างเอกรังสิโรจน์มาครับ
แต่เป็นร่างสองนะคะ เพราะว่าคุณเอเปลี่ยนชุดด้วย เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนะคะ เอาพี่เอทำไมหลอกน้องล่ะคะ ไหนบอกจะเปลี่ยน ไม่ทันจริงๆ เพราะว่ารับหลายรางวัลนะคะ ต่อเนื่องกันที่รางวัลสุดยอดผู้จัดแห่งปี พี่เอไม่ต้องออกเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าคนที่จะรับก็คือคุณสุภชัยศรีวิจิตรค่ะ ผู้เชิญรางวัลนะคะ เด็กชายวรินทร์โกวิทวณิชค่ะ แหมเลยอดเห็นพี่เอเปลี่ยนชุดเลยนะคะ จริงๆแกเตรียมมาสามชุดนะคะ สุดยอดผู้จัดแห่งปีค่ะ ขอเสียงปร มือด้วยค่ะ และรางวัลสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ คือรางวัลดาวค้างฟ้ามหาชน ได้แก่ คุณพัชรภาชัยเชื้อค่ะ พี่อ้ำติดภารกิจนะคะ ส่งรายละเอียดของพี่อ้ำมา ได้ค่ะโอ้ตายเป็นเกียรติมากเลยนะคะ พี่เอจะรับแทนคุณอ้ำพัชราภานะคะ และผู้เชิญรางวัลคุณคชาพัฒน์ธนรัตน์พิรักษ์ค่ะ โอ้โห มาถึงก็รับสี่รางวัลรวดเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากเลยค่ะ เป็นเกียรติกับเวที แล้วก็เป็นสีสันให้กับงานของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะพี่เอคะ ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านดรอมรมีมโนเป็นอย่างสูง ขอเสียงปรบมือให้กับท่านเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราสลับบรรยากาศไปดูความน่ารักสดใสจากน้องๆวง Red